ข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ให้มานี้ แสดงให้เห็นว่าภาพรวมเศรษฐกิจในช่วงนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง โดยมี GDP คิดเป็น 3.8% ซึ่งเป็นการโตที่ดี การเรียกร้องสิทธิ์การว่างงานอยู่ที่ 218,000 ซึ่งต่ำ และบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานยังมีความแข็งแรง คำสั่งซื้อสินค้าคงทนรวมถึงดัชนีราคา GDP ก็แสดงสัญญาณบวก แต่ดุลการค้าติดลบที่ลบ 85.5 พันล้านดอลลาร์ สะท้อนถึงแรงซื้อสินค้านำเข้ามากกว่าสินค้าส่งออก แนวโน้มนี้อาจทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น เนื่องจากเศรษฐกิจดูแข็งแรง และนักลงทุนอาจมองเป็นสัญญาณบวก แต่ผลกระทบต่อราคาทองคำในตลาดอาจเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม เพราะทองคำมักเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย และมักจะราคาขึ้นในช่วงความไม่แน่นอน หรือเมื่อความเสี่ยงในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้น หากเศรษฐกิจสหรัฐดูแข็งแรง อาจส่งผลให้ทองคำอ่อนค่าลงในระยะสั้น อย่างไรก็ตามต้องติดตามปัจจัยอื่น ๆ ในตลาดด้วย เพื่อให้ได้ภาพรวมที่สมบูรณ์
ติดตามคลิปข่าวสารดีๆ ได้ที่ช่องนี้ ขอบคุณค่ะ